สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาเดินกันอยู่ที่ตลาดคริสต์มาสในเมืองฮัมบูร์กกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ตลาดคริสต์มาสก็เริ่มจัดขึ้นแล้วนะคะ ในปีนี้นะคะ ในทุกปีก็จะเริ่มจัดตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะ จนถึงเดือนธันวาคมค่ะ ในตลาดคริสต์มาสนะคะ เราก็จะเจอกับอาหารและขนมค่ะ และของขวัญนะคะ สไตล์เยอรมันแท้ๆเลยค่ะ ที่เราจะได้เห็นกันทั่วไปเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ซึ่งตลาดคริสต์มาสนี่ก็จะจัดขึ้นในทุกวันเลยค่ะ เราสามารถมาได้ทุกที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในตัวเมืองนะคะ หรือว่าตัวหน้าโบสถ์เองนะคะ ก็จะมีตลาดคริสต์มาสทั่วไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ไฟแสงสีนะคะ ก็จะมีจัดทั่วทั้งเมืองเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ในตลาดคริสต์มาสเนี่ยนะคะ เราก็จะได้เจอกับอาหารอร่อยนะคะ แล้วก็ดื่มไวน์ร้อนนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็บรรยากาศก็จะดีมากเลยค่ะ เพราะอากาศจะเย็นนะคะ เหมาะสำหรับการดื่มไวน์ร้อนและกินของอร่อยค่ะ นี่แหละค่ะตลาดคริสต์มาสค่ะ